จ้าเด็กๆสวัสดีวันพฤหัสบดีที่หกมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะลูกวันนี้เป็นวันพฤหัสกติกาเดิมของเรานะคะลูกเราจะต้องเขียนตามคำบอกหยิบสมุดเล่มสีม่วงขึ้นมานะคะสมุดเล่มสีม่วงขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้นะคะลูกขีดเส้นใต้ อืมเสร็จแล้วนะคะลูก ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนให้สวยงามเลยนะลูกวันที่นะคะเขียนวันที่ให้สวยๆขีดเส้นใต้ให้ตรงเส้นนะคะ ฝึกนะคะเราจะเรียนมาแบบนี้มาเป็นปีแล้วนักเรียนต้องทำได้แล้วนะคะลูกต้องทำได้แล้วนะคะ อ่ะคำแรกนะคะลูกคำแรก ตัวสั่น ตัวสั่น ตออัวตัวสออะนอสันไม่เอกสั่นตัวสั่น อันนี้จะอยู่ในบทที่อะไรคะบทที่เก้าอยู่นะคะลูกยังอยู่ในบทที่เก้าอยู่นะคะลูกเรื่องเกือบไปอยู่นะคะลูก ต่อไป คำที่สองขาแข็ง ขออาขา ขอแอะงอแข็ง อ่า คำว่าแข็งใส่สระแอก่อนนะคะลูกสระแอสระแอะมีตัวสะกด สระอะข้างหลังจะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะเลขแปดไทยข้างบนนะลูกเขาเรียกว่าอะไร ไม้อะไรคะ ไม้ไต่คูนะคะใส่ไม้ไต่คูข้างบนสระแอขอไข่ไม้จบคูข้างบนแล้วก็งองู ขาแข็ง ต่อไปคำที่สามนะคะลูก หางแกว่ง หออางอหางกวอแองอแกว่งไม่เอกแกว่งหางแกว่ง ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะคะลูกบรรทัดที่สองนะคะลูก เจองู จอเออเจอ งออูงูเจองู ต่อไป ตัวดำตออัวตัวดออำดำตัวดำ คำต่อไปนะคะลูก แลบลิ้นลอแอบอแลบลออีนอรินไม่โทลิ้นแลบลิ้นลอลิงทั้งคู่เลยนะคะลูกลอลิงทั้งคู่เลย ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะลูกบรรทัดที่สาม แม่เบี้ย มอแอแม่ไม่เอกแม่ บอเอียเบียไม่โทเบี้ยแม่เบี้ย คำต่อไปนะคะลูก น่ากลัว นออานาไม่เอกหน้ากอรออัวกลัวหน้ากลัวลอลิงนะคะลูกคำว่ากลัวกอรอเนี่ยใช้ลอลิงนะคะลูก ต่อไป จ้องตา จอองอจองไม่โทจ้อง ตออาตาจ้องตา บรรทัดสุดท้ายนะคะลูกบรรทัดที่สี่นะคะลูกงูเลื้อยงออูงูลอเอือยอเลื่อยไม่โทเลื้อยงูเลื้อย คำว่าเลื้อยใช้ลอลิงนะคะลูกลอลิง ต่อไป ช้างน้อยชออางอช้างไม่โทช้างนออยอน้อยไม่โทน้อยช้างน้อย คำสุดท้ายนะคะลูก โล่งใจ ลอโองอโลงไม่เอกโล่งจอไอใจโล่งใจ ใช้ลอลิงนะคะลูกคำว่าโล่งลอลิงนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้ามาเลยค่ะคราวนี้คิดเร็วนะคะลูก วันนี้เราจะ เรียนการบวกคิดเร็วการบวกที่มีการทดนะคะลูกที่มีการทด นะคะลูกอ่ะข้อที่หนึ่งนักเรียนอย่าลืมทดนะคะลูกเมื่อวานครูทบทวนนักเรียนไปแล้วข้อที่หนึ่ง สิบเจ็ดบวกยี่สิบห้าเท่ากับ ข้อที่สอง แปดบวกสี่สิบแปดเท่ากับ ข้อที่สาม ยี่สิบแปดบวกสามสิบเจ็ดเท่ากับ ข้อที่สี่ สี่บวกยี่สิบเก้าเท่ากับ ข้อที่ห้า ห้าสิบสี่บวกเก้าเท่ากับ มีการทดทุกข้อเลยนะคะลูกอ่า เสร็จแล้วนะคะลูกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะลูกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย อ่าเขียนตามคำบอกวันนี้มีแค่นี้นะคะลูกนักเรียนค่อยๆเขียนนะคะลูกค่อยๆเขียน